ทักษิณถูกขังอยู่ในเรือนจำแต่สิ่งที่ถูกกักขังจริงๆคืออีโก้ที่เคยยิ่งใหญ่และมีอำนาจเหนือคนทั้งประเทศ ซึ่งจะไม่มีวันหลุดพ้นจากโทษนี้ตลอดชีวิต วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.จักษ์ พันธ์ชูเพชร สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กที่สร้างความสนใจว่า ทักษิณติดคุกจริงหรือ ในความเป็นจริงทักษิณอยู่ในเรือนจำและอาจจะต้องเผชิญกับการถูกจองจำอีกไม่นานเพราะทุกคนในประเทศต่างรู้ดีว่ากำแพงเรือนจำไม่สามารถกักขังคนที่มีอำนาจได้อย่างถาวรแต่สิ่งที่ถูกขังในครั้งนี้ไม่ใช่ร่างกายของเขาหากแต่เป็นอีโก้ที่เคยยิ่งใหญ่และมีอิทธิพลในสังคม อีโก้ที่เคยประกาศอย่างมั่นใจว่าจะไม่ยอมติดคุกแม้แต่นาทีเดียววันนี้กลับถูกจองจำในกำแพงเหล็กที่เรียกว่าความจริง อีโก้ที่เคยเชื่อว่าตนสามารถสั่งการทุกอย่างได้วันนี้กลับต้องถูกบังคับให้ตื่นนอนกินและเดินตามระเบียบของเรือนจำ อีโก้ที่เคยคิดว่าตนเองยิ่งใหญ่เหนือใครวันนี้ต้องเผชิญกับภาพลักษณ์นักโทษที่จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต ใช่แล้วไม่นานนักทักษิณอาจจะสามารถก้าวออกจากเรือนจำได้จริงๆแต่เชื่อเถอะว่าอีโก้ของเขาจะไม่มีวันได้อิสรภาพอีกต่อไปเพราะทุกสายตาของประชาชนทุกการจดจำในสังคมได้กลายเป็นกำแพงเรือนจำที่สูงและแข็งแกร่งยิ่งกว่ากำแพงใดๆนี่ไม่ใช่โทษที่ศาลตัดสินแต่เป็นโทษที่สังคมได้พิพากษา ไม่ใช่คุกที่มีวันพ้นโทษแต่เป็นคุกที่ติดตัวเขาไปจนวันตาย ทักษิณอาจจะกลับมาเดินยิ้มทักทายสาวกและผู้สนับสนุนได้อีกครั้งแต่เชื่อเถอะว่าทุกย่างก้าวของเขาจะเหมือนเสียงโซ่ตรวนที่ดังสะท้อนริเมนดิว่าอีโก้ของเขาถูกขังแล้ว และจะไม่มีวันพ้นโทษตลอดชีวิต และนี่คือคำถามที่น่าสนใจคุณคิดว่าอีโก้ของทักษิณจะสามารถกลับมาได้หรือไม่ หรือมันจะยังคงเป็นสิ่งที่เขาต้องแบกรับไปตลอดชีวิต แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย